สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็มาให้ความรู้นะครับ หลักๆเลยก็คือให้ความรู้กับทางลูกศิษย์ของครูนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับว่า mark ที่ล้อแม่เหล็กเนี่ยมันมีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แล้วทำไมมันต้องมีการจุดระเบิดล่วงหน้า เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อันนี้คือ mark นี่คือครูสมมุติขึ้นมาเองนะ จริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้หรอก ตัวนี้เราสมมุติว่านี่คือ mark ที่ตัวเรือนเครื่องยนต์ นะครับ ถ้าในกรณีเป็นเครื่องยนต์4จังหวะมันต้องมี mark เอาไว้ให้เราใช้ทำอะไรครับ หลักๆเลยคือ2อย่างไว้ใช้ตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์ว กับไว้ใช้ตั้งโซ่ timing เฟือง timing หรือสายพาน timing นะครับนั้นต้องมี mark ที่เรือนเครื่องยนต์คือครูสมมุติว่าคือ mark ตัวนี้ ส่วน mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็กตัวนี้ก็หมายความว่า เมื่อเราหมุนล้อแม่เหล็กตามทิศทางการหมุน แล้ว mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็กเนี่ยมันอยู่ตรงกับ mark ที่เรือนเครื่องอย่างเนี้ย แสดงว่าหัวลูกสูบอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบน แต่จะเป็นตำแหน่งวาล์วอัดสุดหรือวาล์ว overlap คืออีกเรื่องหนึ่ง นะ อ้าวแล้วขีดเครื่องหมาย F ครูขออนุญาตหมุนย้อนกลับมาขีดเครื่องหมาย F คืออะไร นะครับเราดูก่อนขีดเครื่องหมาย F เนี่ยเขาจะอยู่ก่อนขีดเครื่องหมายตัว T บางคนก็แปลว่า F แปลว่า front ที่แปลว่าอะไรข้างหน้าแปลว่าล่วงหน้าแปลว่าก่อน แต่สำหรับครูช่างยนต์โดยตรง F คือแปลว่าไฟ ที่แปลว่าการจุดระเบิดการลุกไหม้การเผาไหม้การติดไฟ ขีดเครื่องหมาย F ต้องอยู่ก่อนขีดเครื่องหมายตัว T เพราะฉะนั้นคนที่มีไหวพริบ สมมุตินะคุณมองไม่เห็นลูกศรคุณไม่ได้ไปสตาร์ทเครื่องอะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าคุณมีความรู้พื้นฐานมาคือคุณจะตอบได้ละอันเนี้ยล้อแม่เหล็กหมุนไปทางซ้ายมือทวนเข็มนาฬิกา หลายคนบอกว่า อยากจะให้รถมันแรงจะเอารถไปทำให้ไฟมันแก่ขึ้น ครูต้องอธิบายอย่างนี้ว่าคือเดิมๆจากโรงงานเนี่ยใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันก็มีการจุดระเบิดล่วงหน้าหรือเป็นไฟแก่อยู่แล้ว แต่มันเป็นไฟแก่หรือจุดระเบิดล่วงหน้าตามมาตรฐานโรงงานผู้ผลิต นะฮะถ้าในกรณีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลโดยส่วนใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลเขาใช้ปั๊มนะครับมันก็จะเป็นปั๊มเนี่ยแก่ล่วงหน้าอยู่แล้วครูไม่ได้บอกว่า 100% หรือทั้งหมดนะครับย้ำนะครับใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อขีดเครื่องหมาย F มันอยู่ก่อนขีดเครื่องหมาย T แล้ว F แปลว่าทำไมครับไฟลุกไหม้จุดระเบิดก็แสดงว่ามันต้องเกิดการจุดระเบิดลุกไหม้ ก่อนที่ลูกสูบจะเลื่อนถึงศูนย์ตายบน ทำไมถึงต้องให้มีการจุดระเบิดล่วงหน้าเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างให้ลูกศิษย์ที่เรียนอยู่ฟังว่า สมมติครูเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าพี่ปุ้ยเลยพี่ปุ้ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง นะแล้วครูก็ไปเหมาน้ำมันเบนซินจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมา แล้วครูก็เอาน้ำมันเบนซินเนี่ยสัก100 ลิตร ไปราดรอบบ้านพี่ปุ้ยเลย จากนั้นครูก็เอาไม้ขีดหรือไฟแช็กก็ได้จุดให้น้ำมันเบนซินมันติดไฟ ครูก็อยากจะถามว่าบ้านพี่ปุ้ยทั้งหลังเนี่ยหายวับไปในพริบตาไหมครับเป็นไปได้ไหมโอ มันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องค่อยๆลุกไหม้ไปถูกไหมครับขึ้นอยู่กับว่าปริมาณเชื้อเพลิงคุณเยอะแค่ไหน ปริมาณออกซิเจนเหมาะสมไหมแล้วก็บ้านพี่ปุ้ยเป็นบ้านไม้บ้านปูนหรือบ้านกึ่งไม้กึ่งปูนใช่ป่ะครับ เช่นเดียวกันในเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปจุดระเบิดได้ทันหรอกเมื่อลูกสูบอยู่ศูนย์ตายบน แล้วถ้าเกิดมันอยู่ศูนย์ตายบนเนี่ยมันเผาไหม้ได้ก็จริงแต่มันไม่ได้กำลังงานสูงสุด เขาก็เลยต้องให้มันจุดระเบิดทำไมครับล่วงหน้าก่อนศูนย์ตายบน ครูไม่ได้สนใจนะคะว่า ไอ้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันจะจุดล่วงหน้าก่อนศูนย์ตายบนกี่องศาเพราะครูไม่ได้อยู่เรื่องของการแต่งรถหรือโมดิฟายรถ ครูแค่รู้แค่เพียงว่าถ้ามีขีดเครื่องหมาย F มันคือตำแหน่งที่หัวเทียนจะต้องจุดประกายไฟ นะ เสร็จแล้วเราดูต่อไปนะครับเห็นอีก2ขีดนี่ไหมครับ ในรถเดิมๆนะครับ บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนเขารู้ว่ารถขนาดเนี้ยควรจะใช้เกรดโลหะหรือวัตถุดิบเกรดไหน เพื่อไม่ให้ต้นทุนเนี่ยมันสูงเกิน จากนั้นก็ต้องมาคุยกับผู้ผลิตกล่อง CDI ใช่ป่ะครับนี่คือกล่อง CDI ว่า เราจะให้มันจุดระเบิดล่วงหน้าได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ ในรอบเครื่องยนต์เดินเบา มันจุดระเบิดล่วงหน้าตรงขีดเครื่องหมาย F ครูสมมุติองศาขึ้นมาเองนะครับว่า10องศาก่อนศูนย์ตายบน เสร็จแล้วเราซื้อรถมาเนี่ยเรารถไปวิ่งใช้งานต้องมีการเร่งเครื่อง พอมันมีการเร่งเครื่องเนี่ยมันจะมีการจุดระเบิดล่วงหน้าขึ้นไปอีก แล้วมันก็จะจุดระเบิดล่วงหน้าเนี่ยตามสเปคเดิมๆจากโรงงานเนี่ยได้สูงสุดคือไม่เกินไอ้2ขีดนี้ตามสื่อของคันนี้นะครับตามสื่อของคันนี้ ครูก็สมมุติต่อว่า จุดระเบิดล่วงหน้าได้สูงสุดคือแค่15องศา ในรอบเดินเบาจุดระเบิดล่วงหน้า10องศาก่อนศูนย์ตายบน แล้วเร่งคันเร่งให้หมดปอกจะจุดระเบิดล่วงหน้าได้สูงสุดคือ15องศาก่อนศูนย์ตายบนตัวเลขนี่คือเราเมคขึ้นมาเองนะให้เข้าใจก่อน เสร็จแล้วคนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้เนี่ย แต่ละวัยแต่ละยุคของเขาเนี่ยความต้องการความพอดีของเขามันเท่ากันไหมครับไม่เท่าวัยรุ่นร้านแต่งรถช่างแต่งรถก็จะโมดิฟายอีกใช่ป่ะครับให้มันจุดระเบิดล่วงหน้าเนี่ยให้มันแก่ไปมากกว่านี้ ทีเนี้ยมันมีหลายวิธีนะครับในการที่จะทำให้มันจุดระเบิดล่วงหน้าหรือไฟแก่ไปมากกว่านี้ทำได้ครับเจียริม ทำไมครับแต่งแถบพันเซอร์ ใช่ป่ะครับไปสไลด์ขยายรูฐานขดลวดเปลี่ยนกล่อง CDI ใหม่ถ้าเป็นรถหัวฉีดคุณก็ไปทำไมครับไป remap เปลี่ยนอะไรนะซอฟต์แวร์อะไรของคุณใหม่ แต่พอคุณให้มันจุดระเบิดล่วงหน้ามากกว่าเดิมเกินกว่ามาตรฐานไป แล้วไอ้ชิ้นส่วนต่างๆคุณได้พัฒนาขึ้นให้มันแข็งแรงตามการที่ไฟมันแก่มากกว่าเดิมไหมครับ ไม่ได้พัฒนาบางทียังเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆครูตอบได้เลยครับกระจายคามือครับ เพราะคุณไม่ได้พัฒนาไปทุกอย่างถูกไหมฮะคุณไม่ได้ปรับปรุงทุกอย่างคือคุณแค่ไปปรับปรุงบางจุดไฟแก่เร่งติดมือได้ดีขึ้นตอบสนองการเร่งได้ดีขึ้นแต่ลูกสูบก้านสูบวาล์วอะไรต่างๆของคุณเป็นของเดิม พังนะครับ ถ้าขีด mark ตัว T ตรงกับขีด mark ที่เรือนเครื่อง mark เรือนเครื่องนี่คือครูสมมุติขึ้นมาเองนะ แสดงว่าลูกสูบอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบน นะครับ แต่เดี๋ยวเวลาเช็คถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการเช็คเขาเรียกว่าตัว timing light นะครับ timing light พอเราต่อ timing light เข้าไปติดเครื่องในรอบเดินเบาเนี่ยนะครับทุกครั้งที่หัวเทียนมัน spark ไฟเนี่ยก็คือขีดเครื่องหมาย F เนี่ยมันจะอยู่ตรงกับขีด mark ที่เรือนเครื่อง ซึ่งตาเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ มันต้องใช้เครื่องมือไปเช็ค นะ แล้วเมื่อเราเร่งเครื่อง ไฟมันจะต้องแก่ล่วงหน้าหรือ advance ล่วงหน้าไปกว่า standard อีกครูก็ถามลูกศิษย์ไปว่าเวลาเราเร่งเครื่อง F ถอยหลังหรือ F เดินหน้า
ถอยหลัง
F มันจะถอยหลังใช่ป่ะครับ ทีนี้บางคนไม่เข้าใจครูบอกว่า พอเร่งเครื่องไฟจะแก่มากขึ้น แล้วทำไม F ถอยหลัง
ก็จุดระเบิดก่อน F
เพราะมันต้องจุดระเบิดล่วงหน้าขึ้นไปอีกเครื่องหมาย F มันจะถอยหลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะสอนลูกศิษย์ครูก่อนแล้วก็ให้ลูกศิษย์ครูสองรอบค่ำเนี่ยรอบค่ำเมื่อวันอังคารเขาดูไปแล้วล่ะ ทีนี้ก็เป็นรอบคิวของรอบเช้ารอบบ่ายวันพุธ เดี๋ยวพอเขาดูตรงนี้เข้าใจเสร็จปั๊บเดี๋ยวครูจะประกอบกับแล้วเดี๋ยวจะลองเอา timing light มาส่องให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะเห็นไหมเพราะว่ากลางวันมันจะสว่างหน่อยนึง แล้วรูดู mark มันรูติ๋วเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลยต้องเอาปากกาเคมีเนี่ยมาเขียนไว้อย่างนี้ นั้นก่อนจบคลิปทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้า mark ตัว T ตรงกับ mark ที่เรือนเครื่องที่ครูสมมุติขึ้นมาคือตัวเนี้ย แสดงว่าหัวลูกสูบอยู่ตำแหน่งอะไรครับ
ศูนย์ตาย
ศูนย์ตายบน ส่วนศูนย์ตายบนจะเป็นวาล์ว overlap วาล์วอัดสูตรคืออีกเรื่องหนึ่งนะ ขีดเครื่องหมาย F คือบอกอะไรครับ
สามจุดระเบิด
เก่งมากองศาการจุดระเบิดล่วงหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถคันนี้กล่องระบบไฟเป็นปกติเวลาเราเอา timing light ไปส่องเนี่ย ไฟมันจะสว่างตรงขีดเครื่องหมาย F ตรงกับตรงนี้ใช่ป่ะครับ แล้วถ้าเกิดเร่งเครื่องปุ๊บขีดเครื่องหมาย F มันจะทำไมครับ ถอยหลังใช่ไหมเพื่อ advance ไฟหรือจุดระเบิดล่วงหน้าขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ารถของคุณ อยู่ในรอบเดินเบา ขีดเครื่องหมาย F ตรง แต่พอเร่งเครื่อง F ก็ยังอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลย แสดงว่าไฟมันเร่งขึ้นไปให้มากกว่านั้นไหมครับไม่เร่งละปัญหาหลักๆก็คือไปอยู่ที่อะไรครับ
กล่อง CDI ส่องอะไรไม่ได้
กล่อง CDI ชัดเจนนะ ขีดเครื่องหมาย mark ศูนย์ตายบน องศาจุดระเบิดล่วงหน้าแล้วนี่ก็คือบอกว่าเร่งให้ตายให้หมดปอกก็ล็อกไว้แค่นี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ